ตั้งเป้าหมายยังไงให้ผลลัพธ์วิ่งเข้าหา 10 เท่า ในใครบ้างคะที่เคยตั้งเป้าหมายแล้วไม่ได้ผลลัพธ์เลยยกมือขึ้น ไม่มีใช่ไหมคะ อันนี้คือเล่นคนเดียวนะคะ เล่นคนเดียวเนาะไม่เป็นไรนะคะเนาะวันนี้เราก็ต้องเป็นเพื่อนกับตัวเองนะคะเนาะนะคะ หลังจากที่น้อยได้เข้าไปศึกษาในระบบ CSS นะคะ แล้วก็ได้นำวิธีการตั้งเป้าหมายให้ตัวเองได้ผลลัพธ์นะ จนเกิดผลลัพธ์ขึ้นมานะคะ วันนี้นะคะน้อยก็เลยอยากเอามาแบ่งปันนะคะ กับเพื่อนๆเนาะว่าใครที่ตั้งเป้าหมายแล้วไม่ได้ผลลัพธ์สักทีเกิดจากอะไรนะคะ อย่างที่น้อยเคยเล่าให้ฟังนะคะว่าสมองของเรามันชอบความสุขใช่ไหมคะ ชอบความสุขชอบความสนุก ดังนั้นทุกครั้งนะคะที่เราตั้งเป้าเชื่อว่าทุกคนมีเป้าอยู่แล้วนะคะ เป้าอันนี้หมายถึงเป้าหมายนะคะ <laughs> อันนี้หมายถึงเป้าหมายเนาะ พอเราตั้งเป้าหมายแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราอยากที่จะได้ผลลัพธ์เราก็ต้องใส่ภาษา นะคะ ใส่ภาษาให้กับเป้าหมายของเรานะคะ ภาษานั้นนะคะต้องเป็นภาษาที่เชิงบวก แล้วทำให้เราขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะเนาะนะคะ อย่างเช่นนะ ฉันชอบตัวเองจังที่เป็นคนมีวินัย นะคะ หรือ ฉันสนุกกับการลงมือทำในครั้งนี้จัง นะคะ เป็นคำที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขใช่ไหมคะ หรือฉันเลือกที่จะเป็นคนสุขภาพดีถ้าคนไหนนะคะในกำลังลดน้ำหนักนะคะเนาะ ถ้าเราบอกกับตัวเองว่าฉันเลือกที่จะเป็นคนสุขภาพดีเนี่ย มันก็จะทำให้เรากินอย่างมีวินัยใช่ไหมคะเนาะ หรือนะคะ ฉันรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ฉันได้ลงมือทำ ฉันเป็นคนสำเร็จที่มีอารมณ์ดี นะคะอันนี้ก็เป็นคำนะคะที่ทำให้เราขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างมีความสุขเนาะ มันทำให้เราทุกครั้งในการลงมือทำของเราเนี่ย มันก็จะบวกกับความสุขสนุกสนาน มันก็เลยทำให้เราขับเคลื่อนไปข้างหน้าโดยที่ไม่รู้สึกหนักไม่รู้สึกเหนื่อยนะคะ แต่เราจะรู้สึกเบาสบายนะคะ บางทีเนาะเราเบาสบายจนไปถึงเป้าหมายแล้วเรายังเอ้าถึงแล้วเหรอนะคะ ไม่รู้ตัวเลยว่าเราเดินเดินไปข้างหน้าทุกวันเนาะ แค่เราทำอย่างมีความสุขเนาะ แล้วมันก็จะมีคำนะคะที่แบบว่าห้ามพูดนะคะ เวลาที่ตั้งเป้าหมายนะคะ บางคนนะเข้าใจผิดนะคะ ว่าใส่คำแบบนี้มันจะทำให้เราถึงเป้าหมายง่ายยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นคำว่า ฉันจะอดทนฝ่าฟัน ถึงแม้ว่าใครไม่เห็นด้วยกับฉันก็ตาม ฉันจะสู้ไปจนถึงที่สุดจนฉันประสบความสำเร็จ นะคะ เพื่อนๆฟังคำแบบนี้แล้วเป็นไงคะ มันรู้สึกมีพลังอยู่นะ แต่ว่าสมองมันจะมองเห็นอุปสรรคต่างๆนานา เต็มไปหมดเลยนะคะ พอมันมองเห็นอุปสรรคต่างๆนานา เขาจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกยาก แล้วมันทำให้เขาหยุดกลางทางหรือว่าไม่ทำต่อไปนั่นเองนะคะเนาะ ก็นะคะเป็นการแบ่งปันนะคะ ในเรื่องของการใส่ภาษาให้กับสมองของเราหรือว่าใส่ภาษาระหว่างการตั้งเป้าหมายนะคะทำให้เราถึงเป้าหมายได้อย่างง่ายๆสบายๆขอให้ทุกๆคนนะคะ ถึงเป้าหมายได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ